หลังจากที่มีกลิ่นเราก็ได้แก้ไขแล้วนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็พามาคลุมปุ๋ยหมักฟิลเตอร์เค้กนะครับฟิลเตอร์เค้กก็คือ
เอาเอาตัว
กากอ้อยที่
เอาตัวนี้อยู่ฝั่งนี้เด้อ
เรารับซื้อจากโรงงานมานะครับเป็นกากอ้อยที่
เอาตัวนี้อยู่เอาตัวนี้อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ดึงคว่ำไป
ผ่านจากโรงน้ำตาลที่เขาบดอัดแล้วก็มันเป็นกากนะครับ
ดึงคว่ำ นะ ดึงดึงฝั่งนี้ขึ้น
เหมือนคล้ายๆกากมันกากอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้จะเป็นกากอ้อยนะครับซึ่งเขาหมักไว้ที่หลังโรงหมักประมาณ
ไป เลย ย่างไปสุดตรงนั้น
สองถึงสาม ปีนะครับซึ่งกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีปุ๋ยชั้นดีของเอ่อการนำมาผสมปุ๋ยผสมมูลวัวมูลสัตว์นะครับที่จะใช้สำหรับ
เดินไปต้นมะพร้าวไป ดึงดึงดึง ไป โอเค
การเพาะปลูก
เอาฝั่งนี้ดึงเด้อดึงฝั่งนี้เด้อ
สำหรับไร่นาเกษตรของเรานะครับวันนี้ก็ทีมงานก็ได้ซื้อผ้าใบมาสองผืนนะครับก็เย็บติดกันนะครับเนี่ยครับ
ปีนปีน โอเค
หลังจากที่เทฟิลเตอร์เค้กไว้หนึ่งคืนครับกลิ่นโชยไปทั้งหมู่บ้านนะครับ
นั่นละ
เมื่อคืนก็มีคนร้องเรียนมานะครับตอนเช้าทีมงานเราก็ไม่นิ่งดูดายนะครับรีบซื้อ
นี่มองที่ขาดมาหรอ
ผ้าใบผ้าเต็นท์มานะครับแล้วก็เย็บ
ดึงไป
ติดกันนะครับแล้วก็คลุมครับ เราจะลองทำดูด้วยวิธีนี้ครับจะคลุมดูว่ากลิ่นจะหายไหมครับกลิ่นเหม็น บางคนก็จะบอกว่าเหม็นบางคนก็จะบอกว่าฉุนนะครับ ไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไรกันแน่นะครับที่แน่ๆคือนอนไม่ได้นะครับทีมงานก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับพากันตระเตรียม ผ้าใบผ้าเต็นท์นะครับแล้วก็ มาคลุมแบบนี้นะครับ
อีกเยอะอีกเยอะดึงได้อีกเยอะ
หลังจากนั้นหลังจากนี้เราก็เอา
ผลผลผล
เอาหินเศษหินเศษดินนะครับในการกดทับแล้วก็ใช้
พอดีอ่ะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน ทำไม่ได้ค่อยตัดมาใส่ตัวนี้
รถแทรกเตอร์นะครับในการดันกลบ ตามข้างๆนะครับเพื่อไม่ให้
อ่ะพอพอดีละอันนี้พอดีละ
อากาศหรือแก๊สหรืออะไรที่เป็น เป็นกลิ่นนะครับ มาเข้ามารบกวน เข้ามารบกวนหมายถึงว่าออกมาจากผ้าใบนะครับคือไม่ให้กลิ่นออกมานะครับ
อันนี้พอยัง ดึงไป
นี่ครับเราก็คลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้ง สองจุดสาม จุดที่เราไปเทนะครับแล้วก็เชิญรถ เกรดรถ รถไถนะครับเข้ามาเกรดดินทับนะครับทับ ทับตีนของกองปุ๋ยนะครับกองฟิลเตอร์เค้กนะครับซึ่งกลิ่นเหม็นประมาณไหนนั้นก็ไม่ทราบว่าเหม็นขนาดไหนนะครับ เนื่องจากเขาร้องเรียนมาแล้วเราก็ต้องปฏิบัติการอย่างน้อยก็ช่วย ลด อาการเหม็นไปนิดนึงนะครับ เนี่ยครับดันดันดันเข้าไปครับดันเข้าไปดันเข้าไปนี่ครับกลบเรียบร้อยแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็ดันกลบดันกลบแบบนี้นะครับดันกลบแบบนี้ครับนี่ครับกลบเข้าไปครับกลบเข้าไป หลังจากที่มีกลิ่นเราก็ได้แก้ไขแล้วนะครับ ก็ ปิดผนึกปุ๋ยไว้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวนี้ก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ตรงไหนมีกลิ่น แจ้งมาได้ครับ ขอบคุณครับ